สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูกัญญาภัคสมทองนะคะ เรามาเรียนวิชาทักษะการเรียนรู้ในระดับม.ปลายนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสถานการณ์ของประเทศไทยนะคะ จุดประสงค์เพื่อให้นักศึกษามีความเข้าใจเกี่ยวกับความหมายและความสำคัญของการเรียนรู้ด้วยตนเองค่ะหมายและสำคัญของการเรียนรู้ด้วยตนเองนะคะ การเรียนรู้เป็นเรื่องของทุกคนมีโอกาสในการเลือกเรียนในเรื่องที่หลากหลายและมีความหมายแก่ตนเอง การเรียนรู้มีองค์ประกอบสองด้านคือ องค์ประกอบภายนอกได้แก่ สภาพแวดล้อมโรงเรียน สถานศึกษา สิ่งอำนวยความสะดวก และครู องค์ประกอบภายในได้แก่ การคิดเป็น พึ่งตนเองได้ มีอิสรภาพ ใฝ่รู้ ใฝ่สร้างสรรค์ มีความคิดเชิงเหตุผล มีจิตสำนึกในการเรียนรู้ มีเจตคติเชิงบวกต่อการเรียนรู้ การเรียนรู้ที่เกิดขึ้นมิได้เกิดขึ้นจากการฟังคำบรรยาย หรือทำตามที่ครูผู้สอนบอก แต่อาจเกิดขึ้นได้ในสถานการณ์ต่างๆดังต่อไปนี้ การคิดเป็น คือการใช้ข้อมูลอย่างน้อย สาม ประการ มาประกอบการตัดสินใจ ได้แก่ข้อมูลด้านวิชาการ ข้อมูลเกี่ยวกับตนเอง ข้อมูลเกี่ยวกับสังคมและสิ่งแวดล้อม การที่เป็นผู้รู้จักปัญหา เรื่องทุกข์ รู้จักสาเหตุแห่งทุกข์ ซึ่งมีอยู่ในตนเองและสภาพแวดล้อม รู้จักคิดวิเคราะห์ หาวิธีบำบัดบำบัดทุกข์ และใช้วิธีที่เหมาะสมในการดับทุกข์จึงจะเกิดความสุข พฤติกรรมสำคัญของการคิดเป็นอย่างหนึ่งคือ การใช้ข้อมูลโดยเฉพาะ ข้อมูลที่เกี่ยวกับตนเอง สังคม สิ่งแวดล้อม ความเชื่อพื้นฐานทางการศึกษา ผู้ใหญ่มีอยู่ห้าประการได้แก่ หนึ่ง ในความเป็นจริง ในสังคมผู้คนมีความแตกต่างกันทางด้านอาชีพ ฐานะ ความเป็นอยู่ สภาพสังคม สภาพภูมิประเทศ สภาพภูมิอากาศ สิ่งแวดล้อม แต่ทุกคนก็ปรารถนาความสุข ความสุขของแต่ละคนจึงแตกต่างกันออกไป สอง ความสุขของแต่ละคนเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อมีการปรับตัวและสิ่งแวดล้อมให้เข้าหากันอย่างผสมกลมกลืน จนเกิดความพอดี สาม สภาพแวดล้อมในสังคมมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา จึงทำให้เกิดปัญหาเกิดความทุกข์ ความไม่สบายกาย ไม่สบายใจอยู่ตลอดเวลา สี่ เมื่อเกิดปัญหาหรือเกิดทุกข์ก็ต้องหาวิธีแก้ปัญหา ซึ่งการแก้ปัญหาที่เหมาะสมต้องมีข้อมูลที่หลากหลาย ประกอบการตัดสินใจ ห้า เมื่อได้ใช้วิธีแก้ปัญหาด้วยการวิเคราะห์ข้อมูลและไตร่ตรองข้อมูลอย่างรอบคอบ โดยใช้ข้อมูลทั้งสามประการคือ ข้อมูลด้านตนเอง วิชาการ และด้านสิ่งแวดล้อม จนมีความพอใจและก็พร้อมที่จะรับผิดชอบและตัดสินใจที่จะ ทำให้เกิดความพอดี ความสมดุลระหว่างชีวิตกับธรรมชาติอย่างสันติสุข ข้อมูลหมายถึงข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริง หรือเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน ที่เก็บรวบรวมข้อมูลแหล่งต่างๆ อาจเป็นตัวเลข ตัวอักษร สัญลักษณ์ รูปภาพ เสียง ข้อมูลที่ดีจะต้องมีความแม่นยำ และเป็นปัจจุบัน สารสนเทศคือข้อมูลที่นำมาผ่านกระบวนการประมวลผลวิเคราะห์ จนสามารถนำไปใช้ในการตัดสินใจต่อไปได้ทันที ลักษณะของข้อมูล ข้อมูลเชิงปริมาณคือข้อมูลที่ไม่สามารถบอกได้ว่ามีค่ามากหรือน้อย แต่จะสามารถบอกได้ว่าดีหรือไม่ดี ข้อมูลเชิงปริมาณคือข้อมูลที่สามารถวัดค่าได้ว่ามีมากหรือน้อย และวัดออกมาเป็นตัวเลขได้ ต่อไปประเภทของข้อมูลนะคะ ข้อมูลปฐมภูมิคือข้อมูลที่ใช้เป็นผู้รวบรวมข้อมูลขึ้นเอง อันที่สองข้อมูลทุติยภูมิคือข้อมูลที่ผู้ใช้นำมาจากหน่วยงานอื่น หรือผู้อื่นที่ได้ทำการเก็บรวบรวมข้อมูลมาในอดีต คุณสมบัติของข้อมูลนะคะ ถูกต้องรวดเร็วเป็นปัจจุบัน ความสมบูรณ์ ความชัดเจน และกระทัดรัด ความสอดคล้องนะคะ กระบวนการคิดเป็น กระบวนการคิดเป็นอาจจำแนกได้เป็นขั้นตอนต่างๆ ที่ประกอบเป็นการกระบวนการได้ดังนี้ หนึ่ง การระบุปัญหาที่กำลังเผชิญอยู่นะคะ ขั้นตอนที่สอง การรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับปัญหาทำความเข้าใจและศึกษาปัญหานั้นๆ สถานการณ์นั้นๆ โดยจำแนกเป็นสามประเภทได้แก่ข้อมูลสังคม ได้แก่ข้อมูลเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมที่อยู่รอบๆตัว ปัญหาสภาพสังคมของแต่ละบุคคล ตั้งแต่ครอบครัว ชุมชน และสังคม ทั้งในแง่เศรษฐกิจ การเมือง การปกครอง สิ่งแวดล้อม วัฒนธรรม ประเพณี ความเชื่อ ค่านิยม เป็นต้นนะคะ ข้อมูลตนเองได้แก่ข้อมูลเกี่ยวกับตัวบุคคล ซึ่งเป็นผู้ตัดสิน ซึ่งเป็นข้อมูลทั้งด้านกายภาพ ทั้งอารมณ์ พร้อมทั้งจิตใจ เป็นต้นนะคะ ข้อมูลทางด้านวิชาการได้แก่ข้อมูลด้านความรู้ในเชิงวิชาการที่จะสนับสนุนในการวิในการวิเคราะห์ การคิด การดำเนินงานค่ะ ขั้นตอนที่สาม การวิเคราะห์ข้อมูลทั้งสามด้านนี้เข้ามาในช่วยในการแก้ปัญหาแห่งกรอบคุณธรรม ประเด็นเด่นต่างๆ ขั้นตอนระดับนี้ตัดสินใจที่จะแตกต่างไปคนละระดับนะคะ ขั้นตอนที่สองคือความแตกต่างของการตัดสินใจดังกล่าว มุ่งไปเพื่อความสุขของในแต่ละคน ขั้นตอนที่สี่ การตัดสินใจเป็นขั้นตอนสำคัญของแต่ละคนในการเลือกวิธีการที่จะแก้ปัญหานะคะ รวมถึงขั้นตอนที่ห้า เป็นขั้นตอนการปฏิบัติสิ่งที่คิดและตัดสินใจค่ะ วันนี้สำหรับคลิปของวันนี้ก็คือรายวิชาทักษะการเรียนการเรียนรู้ ขอจบการรายงานไว้เพียงแค่นี้นะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ นักศึกษาทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ